ไปที่ข่าวแรกวันนี้นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 ค่ะ ก็ได้จัดงานวันครูแห่งชาติประจำปี 2557 เทิดพระเกียรติทั่วหล้ากตัญญูบูชาแม่และครูแห่งแผ่นดินค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 ได้จัดงานวันครูแห่งชาติประจำปี 2557 ซึ่งมีนายวรวิทย์พรหมคตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีอ่านสารจากนายจตุรนต์ฉายแสง รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่ามกลางคณะครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17นอกจากนี้นายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานมอบโล่และเกียรติบัตรแก่ข้าราชการครูที่ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี ครูดีเยี่ยมและครูดีเด่น ในจังหวัดจันทบุรีกว่า 133 คน ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติคุณครู และเป็นการระลึกถึงพระคุณครูบุรพาจารย์ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมความสามัคคี ระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพครู และส่งเสริมสร้างความเข้าใจอันดี ในสถาบันวิชาชีพครูในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งในช่วงบ่ายมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาคุณครู ซึ่งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ไมตรี และมีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ เช่น การแข่งขันกีฬาเปตอง ชักเขย่อ แชร์บอล วอลเลย์บอล และเชียร์ลีดเดอร์ สร้างความสนุกสนานสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งวันครูแห่งชาติเป็นวันแห่งการระลึกถึงความสำคัญของครู ในฐานะที่เป็นผู้เสียสละ ประกอบคุณงามความดีเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชน ประกอบพิธีระลึกถึงคุณบุรพาจารย์ ในฐานะแม่พิมพ์ของชาติค่ะ